สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูฟิล์มแล้วก็
คุณครูนุ่มนิ่มค่ะ
วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วย ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
ให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
เราเรียนหน่วย
เราเรียนหน่วย
ความปลอดภัย
ความปลอดภัย
เรื่อง
เรื่อง
การเคลื่อนไหวร่างกาย
การเคลื่อนไหวร่างกาย
ให้ปลอดภัย
ให้ปลอดภัย
เอ๊ะ เด็กๆเคยเคลื่อนไหวร่างกายแล้วเกิดอุบัติเหตุไหมคะ
เคยค่ะ
คุณครูนิ่มเคยเป็นอะไรคะ
หกล้มค่ะ
เพราะอะไรทำไมถึงหกล้มคะ
เพราะว่าวิ่งเร็วค่ะ
โอ้ แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรบ้างเอ่ย ส่วนครูฟิล์มนะ ครูฟิล์มเคยโดนคัตเตอร์บาดมือ เพราะว่าคุณครูไม่ระวังเลยค่ะ ช่วงนั้นเบอร์เบอร์นิดหน่อยแล้วทีนี้ไปใช้มีดคัตเตอร์มากรีดกระดาษ แล้วบาดมือค่ะเด็กๆ เลือดออกไม่หยุดเลยได้ไปหาหมอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพอุบัติเหตุกันไหมคุณครูนิ่ม
ค่ะ
เราไปดูกันนะคะว่ามีอุบัติเหตุอะไรบ้างที่เด็กๆชอบเกิดบ่อยๆ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ให้เด็กๆมาดู สิบ อุบัติเหตุที่พบบ่อยในวัยเด็กนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะ มาดูเลยค่ะ ภาพที่หนึ่งจะเป็นภาพ ภาพอะไรคะ เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไร อุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ระวังในการข้ามถนน ไม่มองซ้าย มองขวา เด็กๆก็อาจจะโดนรถชนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงเวลาเราข้ามถนนคะ จะต้องมองซ้ายแล้วก็มองขวา อ่า ภาพที่สอง ตกบันได เด็กๆตกบันไดเพราะอะไรคะ เรารีบวิ่ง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 หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เราอาจจะรีบวิ่ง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  เราก็เลยตกบันได เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวร่างกายของเราจะต้องเดินลงอย่างช้าๆ หรือว่าจับราวบันไดในการลงนะคะ ต่อไป ภาพที่สาม ภาพที่สาม เด็กติดอยู่ในห้องน้ำหรือว่ารถยนต์ บางทีเด็กๆอาจจะไปเล่นในห้องน้ำ หรือว่าเล่นอยู่ในรถยนต์แล้วไม่มีใครรู้ว่าเด็กๆอยู่ในนั้น เขาอาจจะล็อกประตูห้องน้ำหรือว่าล็อกรถยนต์ เด็กๆอาจจะออกจากที่นั่นไม่ได้นะคะ มีเยอะมากเลย ครูฟิล์มเห็นข่าวเยอะมากเลย เด็กติดอยู่ในรถยนต์ บางทีรุนแรงอาจเสียชีวิตได้เลยนะคะ เพราะว่าขาดอากาศหายใจ ต่อไป ภาพที่สี่ เด็กลื่นล้ม เด็กๆอาจจะไม่ได้มองไม่ได้ระวัง เดิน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 ไป มีน้ำเปียกอยู่ที่พื้น อาจจะลื่นล้มหัวฟาดพื้นได้นะคะ ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรนะ หกล้มจากการเล่น มีใครเคยหกล้มจากการเล่นบ้างคะ ยกมือขึ้น มีไหมคะ บางคนนะคะเล่นไม่ได้ระมัดระวังเลย ก็เลยมีการหกล้ม วิ่ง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 ไปหกล้มบ้าง หรือว่าเล่นเครื่องเล่น แล้ว พัดตกลงมาก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องระมัดระวังในการเล่นด้วยนะคะ ต่อไป ภาพที่หก เด็กผู้หญิงคนนี้เขาเป็นอะไรคะ น้ำร้อนลวก เขาอาจจะ ต้มกาน้ำร้อนอยู่ แล้วไปจับโดยไม่ระมัดระวัง หรือว่ากระทะร้อนอยู่ เราไปจับ ทำให้ น้ำร้อนลวกนะคะ ผิวก็จะเป็นผุพองขึ้นมา เราอาจจะต้องรักษาโดยการใช้ว่านหางจระเข้ หรือว่ายาทา กันน้ำร้อนลวกนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปภาพต่อไป โอ้ ภาพที่เจ็ดไฟดูด เด็กๆเอานิ้วไปแหย่ตรงปลั๊กไฟได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเอานิ้วไปแหย่ตรงที่มีรูเสียบปลั๊กไฟ ไฟก็จะช็อตเด็กๆ แบบนี้เลย เด็กๆก็อาจจะโดนไฟดูดไฟช็อตเสียชีวิตได้เลยนะคะ ภาพต่อไป จมน้ำ เด็กๆคนไหนชอบเล่นน้ำบ้าง มีใครชอบเล่นน้ำบ้าง ถ้ามีใครชอบเล่นน้ำ เวลาที่เราเล่นน้ำ จะต้องมีใครอยู่ด้วยคะ จะต้องมีผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่คอยควบคุมนะคะ เพราะบางทีเราอาจจะจมน้ำ หรือว่าตะคริวกิน เกิดการว่ายน้ำไม่ได้พัดตกน้ำลงไปนะคะ ต่อไป วิ่งชนสิ่งของ นี่ใครเด็กๆคนไหนชอบวิ่งบ้าง นี่แหละวิ่งแบบไม่ระมัดระวังเลย ถ้าวิ่งไม่ระมัดระวัง เราอาจจะไปชนประตู หน้าต่าง กำแพง มีหลายอย่างเลย ภาพต่อไปนะคะ ภาพที่สิบ แมลงสัตว์กัดต่อย อ่า ใครเคยโดนยุงกัด หรือว่าแตนต่อยบ้าง ใครเคยโดนยุงกัดบ้างคะ ถ้าโดนยุงกัดเราจะต้องทำยังไงคะ เอา ยามาทานะคะ ตรงที่ยุงกัด เพราะบางคนอาจจะแพ้แมลง เกิดอาการรุนแรงได้นะคะ บางคนอาจจะแพ้แมลงนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ไปอยู่ในที่อับชื้นนะคะ แมลงยุงชอบอยู่ในที่อับอับชื้นชื้นนะคะ เด็กๆ เราจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ไปอยู่ในที่ที่มีอากาศชื้น มีกลิ่นอับนะคะ โอเค เด็กๆดูภาพอุบัติเหตุแล้ว มีอุบัติเหตุไหนบ้างเคยเกิดขึ้นกับเด็กๆแล้วบ้าง ตอนนี้ครูฟิล์มก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ มีกิจกรรมชื่อว่าอะไรคะ
ไข่เด้งดึงค่ะ
ว้าว กิจกรรมไข่เด้งดึงมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง เรามาดูกันค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีน้ำเปล่าค่ะ
น้ำเปล่า
น้ำส้มสายชูค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ คุณครูก็จะใช้สีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ
โอเคค่ะ
มีไข่ไก่ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือไข่ไก่ค่ะ
แล้วก็แก้วน้ำค่ะ หรือว่าเด็กๆจะใช้เป็นขวดก็ได้ค่ะ ที่ว่ามีฝาปิดนะคะ
โอเคค่ะ
อืม ใช้สองใบค่ะ แล้วก็ยางค่ะ สำหรับมัดค่ะ
แล้วก็มี
ถุงพลาสติกค่ะ
ถุงพลาสติกโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ หยิบแก้วขึ้นมาค่ะ แล้วเราเลือกเทน้ำเปล่าลงไปในแก้ว เทลงไปเลยค่ะ เมื่อเทเสร็จแล้ว เราจะเอาไข่ลงไปในน้ำเปล่านี้นะคะใส่ลงไปเลย เมื่อใส่ลงไปเสร็จแล้ว เราจะใส่อะไรลงไปอีกคะคุณครูนุ่มนิ่ม
ใส่สีผสมอาหารค่ะ
เราใช้สีอะไรดีนะ
ใช้สีเหลืองค่ะ
โอเคค่ะ เทลงไปเลย ต่อไปเราจะใช้ถุงพลาสติกปิดปากแก้วนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัด เรียบร้อยแล้วค่ะ แก้วนี้จะเป็นน้ำเปล่านะคะ โอเค เราจะวางไว้ ต่อไปเรามาทำใบที่สองกันค่ะ จะเป็นน้ำอะไรคะ
น้ำส้มสายชูค่ะ
เราเทลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ เด็กๆจะสังเกตในน้ำส้มสายชูนะคะอ่ะเราใส่สีลงไป เด็กๆจะสังเกตเห็น ฟองอากาศจับไข่จับตรงเปลือกไข่นะคะ เต็มไปหมดเลย เด็กๆมองเห็นหรือเปล่า โอเคค่ะ น้ำส้มสายชูนะคะ ก็จะไปทำปฏิกิริยากับเปลือกไข่ของเรา จะไปกัดกร่อนเปลือกไข่ของเรานะคะ โอเค เราก็จะปิดฝาไว้ เมื่อเราใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วเราก็จะปิดฝาลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือน้ำส้มสายชูสีเขียวนะคะ จะเป็นน้ำส้มสายชู ส่วนสีเหลืองจะเป็นน้ำเปล่า
สีเหลือง น้ำเปล่า
เด็กๆคิดว่า ไข่จะเด้งดึงหรือเปล่านะ เด็กๆคิดว่าไข่จะเด้งดึงไหมคะ ถ้าเด้งดึง น้ำอะไรจะทำให้ไข่เด้งดึงคะ ระหว่างน้ำส้มสายชูกับน้ำเปล่า คุณครูนิ่มคิดว่าน้ำอะไรคะ
น้ำส้มสายชูค่ะ
เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่เปิดตอนนี้นะ เราจะเก็บไว้แบบนี้ก่อน เราจะมาเปิดพร้อมกันในวันศุกร์นะคะเด็กๆ อ่ะ เราเก็บไว้นะคะ อ่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมอะไรต่อคะ
กิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
อ่ะ ไปทำกันเลย